มาจ้ะส้มตำแม่แหวนนะคะ พริกหนึ่งกำมือ น้ำตาลทรายนิดนึง ชูรสจ้ะผงชูรส ช้อนชานะคะ ช้อนชาเดียวจ้ะ ตำเลย อ่าพริก พริกละเอียดประมาณนี้วันนี้แม่แหวนใส่แค่พริกแห้งนะจ๊ะ น้ำตาลปี๊บจ้ะ นิดนึง ขอใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำปลา น้ำปลานี้แม่แหวนต้มเองนะจ๊ะ ใส่ไปเลยค่ะอร่อยแน่นอน ใส่ให้หมดดีไหม ใส่แค่นี้ก่อน บีบมะนาวลงไป อือหือ อีกนิดนึง นี่ ขอใส่เป็นแบบนี้ด้วยค่ะ นี่ แล้วก็มะเขือ คนชอบทานมะเขือจ้า นี่ มะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยทั้งลูก ถั่วฝักยาว นี่ น้ำน้อยไป เดี๋ยวน้ำนี้ ใส่ให้หมดนี่ ใส่น้ำเปล่าด้วยค่ะนี่ นี่แหละส้มตำแม่แหวน อือหือ ชิมน้ำก่อน ขอชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ เห็นไหมทุกคนค่ะ นี่จ้ะ นี่นะอู้น่ากินมากจ้ะ ขอชิมน้ำก่อน คือน้ำปลาร้าแม่แหวนอร่อยอยู่แล้วอะ่ะ มันเลยแบบแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะทุกคนนะ เอ่อ อืม รู้แหละขาดความเค็มนิดนึงค่ะปลาร้าเอ้น้ำปลาร้า นี่ ใส่หมูยอลงไปค่ะ ใส่หมึก แซลมอน แล้วก็กุ้งสด ก็ใส่เส้นวันนี้แม่แหวน หั่นมะละกอแม่แหวนสับเอาจากวันนี้นี่ ตามเลยค่ะ โอ้ แซ่บ อุ้ยน่ากินมาก อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห ไปกินกันเลยแม่แหวนอดใจไม่ไหวแล้วค่ะหิว ดูนะทุกคนนะนี่ โอ้โห เทอีกแล้วนะคะ ระบบเท ระบบเทเลยจ้าแม่แหวนโอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหทุกคนจ๋าเอ้ย โอ้ยน่ากินมากค่ะ มาจ้าทุกคนจ๋า ทานด้วยกันเลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะกลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะกับช่อง Siriseries แม่แหวนชวนกินนั่นเองนะจ๊ะมาจ้าทุกคนวันนี้เป็นตำที่แม่แหวนแบบ ภูมิใจเสนอมากๆนะคะเป็นตำที่รวมทุกอย่างเลยนะคะทุกคนนะอือหือ มันแบบ แม่แหวนอดใจไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนมาค่ะเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะจ๊ะเพราะว่า แม่แหวนต้มน้ำปลาร้าเองนะคะทุกคนนะแล้วพอแม่แหวนต้มน้ำปลาร้าแล้วมันหอมนะแม่แหวนแบบอือหือต้องรีบตำเนาะ ต้องรีบตำต้องรีบกินนะก็เลยแบบมาจ้ะทุกคนจ๋าวันนี้ก็มีอย่างนี้นะแม่แหวนใส่เป็น แม่แหวนเอ่อมะละกอแม่แหวนสับเอานะคะ เป็นมะละกอสับนะคะทุกคนเนาะแล้วแม่แหวนก็มีปลาหมึกมีหมูยอมีกุ้งสดนะคะแล้วก็มีเอ่อแซลมอนนะคะทุกคนแม่แหวนได้สูตรน้ำปลาร้ามาจากเจ๊ตอกแตกนะคะ <laughs> แม่แหวนก็มาทำเองนะคะทุกคนนะแม่แหวนแบบอือหือ อร่อยมากค่ะทุกคนจริงๆแม่แหวนไม่ต้องปรุงน้ำปลาหรือชูรสหรืออะไรเพิ่มนะคะเพราะว่า ในน้ำปลาร้าคือเขาแบบสุดยอดแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่ค่ะหมูยอจ้ะ ทานกันเลยค่ะ น้ำลายไหลดูน้ำลายแม่แหวนไหลแม่แหวนทานกับข้าวผัดนะคะพอดีแม่แหวนผัดผัดข้าวผัดกุนเชียงให้ลูกก็เลยทานกับข้าวผัดเลยค่ะอย่างอื่นไม่ต้องการนะคะทุกคนหิวมากจ้ะมาจ้ะเริ่มกันเลยนะ อืม อืมทุกคน ปลาร้าแม่แหวนโหน่งมากๆนะคะอร่อยมากๆ อือหือ อืออร่อย อืม อือหือ เนี่ยอร่อยของจริงอร่อยมากๆมาก อืม คือแม่แหวนนะทุกคนนะ สับมะละกอและแช่ตู้เย็นนะคะพวกกุ้งปลาหมึก อะไรอีก เอ่อ แซลมอนนะคะคือแม่แหวนแบบล้าง ผ่านเอ่อน้ำเกลือ แป้งมันน้ำส้มสายชูนะคะแบบทุกคนมันไม่คาวค่ะมันอะไรคือแม่แหวนทำแบบทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยนะคะแล้วอยากจะตำมากๆแต่ว่าถึงเวลาต้องไปรับลูกก็เลยต้องไปรับลูกก่อนนะคะ รับลูกปั๊บเนี่ยตรงนี้แหละนะใกล้ๆบ้านแล้วแม่แหวนก็มาตำเลยนะคะแล้วน้ำปลาร้าแม่แหวนก็เพิ่งแบบเพิ่งต้มนะ โอ้ตายตายทุกคนค่ะ อร่อยมากจ้ะ อืมปลาหมึกอร่อย อันนี้เขาเรียกปลาหมึกอะไรไม่รู้ อืม ลวกร้อนๆเสร็จแล้วก็ไปช็อกน้ำแข็ง อืม ทุกคนค่ะมันอร่อยมากๆเลย มาเลยจ้ากุ้งเลยจ้านี่ กุ้งสดค่ะ เรามาชิมกันดูสิว่าเขาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ อืม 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 กุ้งแบบ กรอบอร่อย หมูยอ หมูยอ อือหือ ถ้าให้แม่แหวน ต้มน้ำปลาร้าให้ได้สูตรนี้เดิมอ่ะไม่ได้แล้วนะทุกคนนะเพราะว่าแม่แหวนไม่ได้ จดไว้เลยไม่ได้แบบช่างไม่ได้ตวงเลยนะคะว่าแม่แหวนใส่อะไรไปบ้างน้ำปลาร้าแม่แหวนอร่อยมาก นี่แม่แหวนมาถึงขั้นแบบว่าต้มน้ำปลาร้าเองแล้วเหรอ ต้มน้ำปลาร้ากินเองอ่ะทุกคนคิดดูสิ เอาปลาร้าขวดนี่แหละค่ะเพราะว่าแม่แหวนไม่มีปลาร้าอื่นหรอกปลาร้าขวด ปลาร้าขวดแล้วก็ปลาร้า ปลากระดีมาด้วยนะคะแล้วก็ปลาร้าขวด หนึ่งสองสาม สามอย่าง รวมปลาร้าทั้งหมดสี่อย่างนะคะแม่แหวนใส่เข้าไปต้มด้วยกันนะจ๊ะ แซลมอนอร่อย อืม แซลมอนจ้ะ นี่ แซลมอนอร่อยค่ะเขามันๆแบบ เขาจะมีความมันอะแซลมอนอะแซลมอนอร่อย นี่จ้ะ ปลาหมึกอีกรอบค่ะ อือหือ แล้วแม่แหวนสับมะละกอไงทุกคนนะ เลิศ เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ อร่อยมากมาก กุ้ง ราดน้ำเข้าไป นี่ค่ะ อื้อ อื้อหือ มีความสุขอ่ะ กินเผ็ดน้ำมูกไหล อะไรต่อดี วันนี้ไม่สนใจผักแล้วจ้า คือจานนี้แบบเอาอยู่แล้วนะคะ จานนี้จานเดียวเอาทุกอย่างอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่ อร่อยไม่รู้จะพูดยังไง ปลาหมึกอีกจ้า น่าจะเป็นหมึกกระดองใช่ไหมแบบนี้นะ ทานกับข้าวผัดกุนเชียงค่ะทุกคน ผักแม่แหวนที่มีก็น่ากินมากเลยนะ มีกระเจี๊ยบ เนี่ย ไปได้กระเจี๊ยบสดๆมาเลยนะคะ แล้วก็มะเขือ ผักชีพริกสามสี แต่ว่าจานนี้แบบ อือหือ เลิศอะทุกคน เลิศมาก อือหือ อือหือ ตักได้ปลาหมึกอีกแล้ว <laughs> ปลาหมึกค่ะ อือหือ แซลมอน แซลมอน อือหือ ทุกคำค่ะ แซ่บทุกคำนะทุกคนจ้านี่ ใส่เข้าไปค่ะ กุ้งสดจ้า กุ้งสด นี่ นี่นะคะ อือหือ กุ้งสดกรอบมาก กรอบมากนะทุกคน มันไม่คาวเลย เพราะว่า เราล้างอย่างดีด้วยนะคะ มันสด พอเราสดแล้วเราไปล้างอย่างดีนะทุกคนนะ มันไม่คาวเลยค่ะ มันเยี่ยม เช็ดน้ำมูกก่อน <laughs> ทานกับข้าวผัดกุนเชียงของลูก อือหือ อืม อากาศข้างนอกหนาวมากนะจ๊ะทุกคนจ๋า วันนี้สามองศาจ้ะ เออเผ็ด เมื่อวานลบสาม วันนี้ขึ้นมาหน่อยค่ะ สามองศา นี่จ้ะ อืม ขอกินเอ่อ หมูยอหน่อย ตรงไหนก็เห็นแต่ปลาหมึกเลยนะ อันนี้ขอเป็นหมูยอค่ะ นี่จ้า หืม น้ำมูก อืม เผ็ดด้วย เผ็ดด้วยจ้ะทุกคนจ๋า แม่แหวนกำลังหาแซลมอนแม่แหวนอยู่ แซลมอนหมดแล้วเหรอ แซลมอนอยู่ด้านนี้ นี่ นี่ค่ะทุกคนจ๋ามา นี่ค่ะ ตำหมึกกุ้งยอ หมึกหมึกกุ้งแซลยอนะ ตำหมึกกุ้งแซลยอ เขาเรียกว่างี้ค่ะ นี่จ้ายอก็คือหมูยอ ยอก็คือหมูยอ อืม แซลก็คือแซลมอนนั่นเองนะจ๊ะนี่ แซลมอนมาจ้าคำโตๆเลยค่ะ อืม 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 ตัดสินใจไม่ผิดเลยแม่แหวนที่สับมะละกอเอานะ ถ้าขูดเขาจะบางเส้นเขาจะเรียวๆบางๆถ้าสับเส้นเขาจะกรอบค่ะมีความกรอบนี่ค่ะมีกุ้งสดกุ้งสดด้วยจ้ะทุกคนจ้ะมา อือหือ อืม ต่อไปเป็นหมึก นี่จ้ะหมึกจ้ะ <laughs> อร่อย น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าปรุงเองนะ ทำน้ำปลาร้าปรุงเองทุกคนโอ้แซ่บมากแซ่บมากๆแม่แหวนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนทำน้ำปลาร้าได้แซ่บขนาดนี้นะจ๊ะ ชอบกินส้มตำมากถึงขั้น ต้มน้ำปลาร้าเองเลย <laughs> หมูยอจ้ะ อืม อ่า แซลมอนนี่ค่ะ โอ้ยน่ากินมากมาก นี่ แซลมอนจ้า อืม ปลาหมึก มะนาวไว้ที่หลัง อืม นี่จ้าทุกคน ใกล้หมดแล้วนี่กุ้งสดยังเหลืออยู่ อือหือเผ็ดจ้านี่จ้ะกุ้งสดจ้ะ อือหือ อืม พรุ่งนี้เอาแบบนี้อีกได้ไหม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอังคาร มีตลาดสด มาเปิดใกล้ๆนะคะที่เซ็นทรัล จะมีเขามาขายอาหารทะเลด้วยเนาะ เดี๋ยวไปเดินหาซื้อนะคะ จะได้กุ้งกุ้งสด แซลมอนสด แล้วก็ปลาสด เอามาทอดให้แฟนกับลูกทานนะคะแฟนกับลูกชอบทานมากๆที่นี่จะเรียกว่ากิบบลิงนะคะ กิบบลิง ปลาทอด เดี๋ยวพรุ่งนี้มีตลาดสดค่ะ นี่ กุ้งสดจ้ะทุกคน เผ็ดน้ำตาไหล อืม อืม ส้มตำจ้า หมูยอ แสงอาทิตย์มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ทั้งวันยังไม่มีแดดออกเลยนะเพิ่งจะออกค่ะบ่ายสอง บ่ายสองครึ่ง น้ำตาไหล สังเกตเห็นน้ำตาไหม อ่า ร้องไห้ก่อน ดื่มน้ำหน่อยค่ะ อ่า โอ้ย เอาแล้วเริ่มหนาวแล้วค่ะทุกคนจ๋า เป็นอย่างนี้ทุกทีจริงๆทานเผ็ดแล้วดื่มน้ำ ขนลุกค่ะ ดูขนลุกจ้ะทุกคนจ๋า ไม่แหวนขนลุกค่ะ เผ็ดยันนี่ค่ะ เผ็ดมากเผ็ดยันลิ้นปี่ ว้าว โอ้ ทุกคนค่ะ หนาว ขนลุกค่ะ ขนลุกเลยจ้ะ แม่แหวนเป็นอย่างนี้ทุกทีนะคะทุกคนค่ะถ้าแม่แหวนทานเผ็ด ทานเผ็ดแล้วแม่แหวนดื่มน้ำหรือดื่มอะไรก็ตามที่เป็นของเหลวอะ แม่แหวนจะขนลุกทันทีค่ะ หนาวมาก เดี๋ยวจะรีบทานให้เสร็จแล้วก็ ไปอยู่ใต้ผ้าห่มไฟฟ้าค่ะทุกคน อากาศข้างนอกสามองศาค่ะวันนี้ แดดเพิ่งจะออก น้ำตาไหล สับมะละกอค่ะส้มตำอร่อยมากจ้ะ มะละกอกรอบมากๆทุกคนกรอบมากแม่แหวนสับเอานะ ปลาหมึกจ้ะ ตัวสุดท้ายแล้ว ขาดให้ไหม ขาดให้หน่อย ช่วยหน่อยหนาวแล้วจ้ะ อยากไปพัก นี่ค่ะ อืม อันอื่นทุกอย่างเขานี่กรอบอร่อยนะ ยกเว้นปลาหมึกนี่จะเหนียวหน่อย แต่โอเค สั่นค่ะหนาวจนสั่น เนี่ยน้ำตาไหลอ่ะ คำสุดท้าย มะนาว อืม อืม อ่า เฮ้ยเปรี้ยว เปรี้ยวแต่อร่อย มะนาวหอมมาก อีก อีกซิกหนึ่ง สุดแล้วจ้า ท้ายจริงๆแล้ว อืม ขอน้ำอีกสักอึก ไปแล้วค่ะทุกคนไม่ไหวหนาวมากไม่ไหวแล้วจ้ะ ต้องไปอยู่ใต้ผ้าผ้าห่มไฟฟ้าแล้วค่ะ อร่อยมากสุดๆสุดๆสุดๆที่แม่แหวนเคยตำมาในโลกล่าใดๆใดนี้ ตั้งแต่ที่แม่แหวนเคยตำมาอันนี้คือสุดๆเลยค่ะ เยี่ยมสุดๆไปลองตำกันดูได้จ้ะทุกคนจ้ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่แหวนด้วยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้แม่แหวนด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หนาว ขนลุก